ไม่ดูทำหน้าเรา
ทำน่ารักไง บางวันเขาก็ทำตัวแบบเด็กๆน่ารักน่ารักนะพระเอกอะตะมุตะมิบางวันเขาก็แบบฉัน สง่าต้องสง่า
สง่า
ต้องเป็นหนุ่มแบบ
ทำไมไม่เปิดไฟ
หล่อแล้วก็สง่า
สง่า
หน้าเกรงขามอะไรแบบเนี้ย
โอเค
ใช่ใช่ อืม ง่วงนอนหรือร้อนหรืออะไร
น้อง น้องเอาเวลาได้ก็คิดพี่บ้างว่าไหนก็เอาเอาอะไรก็ก็คิดพี่บ้าง
อืม
แม่
ให้ขับเปียต่อ
อะไรพระเอกจ้องหน้าอยู่
ไม่ให้ขับเปียหรือไง
นอนกับอันนี้ไหม
อยู่คนเดียวยังได้แบกที่นอนอยู่เนาะ ปวดหัว
เข้าใจ ไอ้วิ่งนอนคนเดียวเราสงสารปะ
อืมน่าสงสาร
สงสารมากมั้ย
ฮะ
นอนคนเดียว
ดูจะตั้ง
อะไร
โอ้ปะวีพี่ปตันกับวันเดียวก็ไม่ได้นอนก็คิดถึง
อะไร
ได้ ไม่ได้ปั่นเลย
นี่หนูถัก
ถอนเลย
หมอบมองกินเหล้า
ไปให้เป็นไง
โอ้ยเราอยู่เดี๋ยว
ต้องมีคงแพ้
สวยยาวด้วย
ตาลายเดี๋ยวตาลาย
คุณมีได้ปะ
ได้
เนี่ยยาวยาวยาว
ได้ดู
ได้หรือไม่ได้
เนี่ยมันยาวมากเลยนะไอ้
ได้ดูทั้งคืนเลย
ผมพี่มาเนี่ยทำไมไม่ถักยาวๆเลย
ยืดดากออกนอนคนเดียวเลย
ผมคุณผมคนมันยาว
เออตูดออกอะ
อืม
ใครเออ
ตูดออก ตูดอยู่ข้างหน้าไป
ตึก
ไม่มีใครเอาแล้วนู่นน่ะ
ชิงช้าเลย
ดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวมีตังก็ตะวิดไปปล่อยวัดอีกดูดิ
ดูเขาเดิน
บังบังหอบที่นอนหอบเช้าหอบเย็น เดี๋ยวมีตังก็ไปปล่อยวัดไม่มีใครเอาแล้ว
เอาใคร ไม่มีใครเอา
ตะวิด
อ่ะจับ ให้ให้จับนะไม่ได้ให้ปล่อยด้วย
ปูวิทปู่วิทอยู่นั่นแหละ
ถ้าปล่อยนะเดี๋ยวฉันจะต่อย
พระเอกง่วงนอนหรือยังสองชั่วโมงแล้ว
เฮ้ยแก้ผมให้หน่อยจับไหมนะ
สามทุ่มแล้วสามทุ่มแล้ว
จับไว้
เดี๋ยวฉันเอาน้ำหนักเอง
นี่
กินน้ำเอิบเลย
นี่เอายางฉัน ยางฉันมันไปยีต่อโชคแขนป่า เพื่อ
ครูตาล
ชม
ครูตาลมาวันไหน
วันศุกร์ เราเล่น
ไม่มาแล้วโรงเรียนก็เปิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มาแต่
อยู่โรงเรียนไอ
เอาไว้
อยู่อาทิตย์เลย โรงเรียนพวกเราอ่ะมันมีมีแค่ห้าวัน
เปิดวันไหนโรงเรียนพวกเราอ่ะเปิดวันไหน
สิบหก
รู้ได้ไง
อ่ะสิบหกเลยเหรอ
ครูบอก
สิบหกพฤษภานะ
อืม
อันนี้ปิดเทอมขึ้นปหกแล้วเนี่ย
อืม
ใช่ หลบไปชิ
อืม คิดว่าปิดเทอมเล็ก ปิดเทอมใหญ่หรือไง
อืม
อ๋อ
โอ๊ย ยังขาด
พระเอกนอนนอน พระเอกนอนนะ นอนได้แล้ว สามทุ่มแล้ว
โอ้สามทุ่มแล้วเหรอ
นอนนะ ไม่ใช่นอนนา <laughs> นอนนะ ไม่ใช่นอนนานะพระเอก
ไม่ใช่นอนนะพระเอกเดินไปนอน
นะ เอา ดูสิ ไหนว่าลูกหลับ ไปดูดิไป
จกตูดก่อน
<laughs> บอกลูกหลับ
ไปไหนไป
ลูกร้องตามตูดมาเลย
ไปดู บอกว่าไม่ดู
อืม ดูคนนอนอะไรวะ ให้ไปดูคนนอน อย่างวะ
จะให้ไปดูคนนอนคิด
พ่อก็อยู่นั่นแหละ
ผมหนู ไม่นะ ไม่นะ
เออหมดหัวแล้วมั้งพอใจ ผมหลุดหมดหัวแล้ว ยางกัด ไม่นะ ไม่นะว่าสัน อ้าว ได้เวลาแล้ว น่ารักจัง นั่น โห ว่าจะไปนอนแล้วเนี่ย พระเอก อ่ะ เดี๋ยวก่อน ถางให้ขนาดนี้แล้ว ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้ว ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไงแล้ว ถางขนาดนี้